สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบเช้า คันที่สามครับของร้านแม่สำเนียงการเกษตรนะครับผม จัดส่งมอบ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปลายทางสระแก้วนะครับ จัดส่งด่วนนะครับผม จัดส่งด่วนลูกค้า ไม่ได้มาดูรถโอนเงินมาเต็มจำนวนเลยนะครับมั่นใจทางร้าน คันที่สามแล้วครับผม คันนี้คันที่สาม นะครับ ของหมู่บ้านนะครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ลูกค้าถามโทรมาถามเมื่อเช้าว่ามีไหมมีก็จัดส่งด่วนเลยนะครับผม โอนเงินมาเต็มจำนวนนะครับ มั่นใจทางร้านคันที่สามของหมู่บ้านนะครับผม เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปลายทางสระแก้วนะครับ สนใจอุปกรณ์การเกษตรมือหนึ่งและมือสองติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ร้านแม่สำเนียงการเกษตรยินดี ให้บริการนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม ร้านแม่สำเนียงการเกษตรยินดีให้บริการนะครับ รอบเช้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ นะครับจัดส่งคันที่สามแล้วนะครับ ฟอร์ดปลายทางกาญจนบุรี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปลายทางจังหวัดหนองบัวลำพู เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปลายทางสระแก้วนะครับ คันที่สามของรอบเช้านะครับจัดส่งด่วนคันนี้ด่วนเลยนะครับผมด่วนจริงๆ นะครับ โอเคครับสนใจติดต่อสอบถามได้ครับสนใจอุปกรณ์การเกษตรรถแทรกเตอร์ผานบุกผานพรวนเครื่องสูบน้ำ ร้านแม่สำเนียงยินดีให้บริการนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ โอเคครับรถเข้ามาจะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับวันนี้รอบบ่ายจะมีเข้าสองคันนะครับผม รอบเช้าจัดส่ง สระแก้ว แล้วก็ กาญจนบุรีแล้วก็เมืองหนองบัวลำพูนะครับ ครับผมเจอกันรอบบ่ายครับผม